เล่นเกมสนิทกันปั๊บแล้วอ่ะ มันก็จะแบบมันก็คือคือคือเวลาเขาสนิทกันอย่างบอสอย่างบอสสนิทกับเมลี่แล้วแล้วมันมัน
อะไร
เออมัน
ว่าอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
มันมันก็จะสนิทกันแล้วมันเป็นยังไงทีนี้สนิทกันเสร็จ
สนิทกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่ในสตูด้วยกัน
อ่า
ไม่
ผมว่ามันได้กลิ่นคนแถวนี้แอบชอบ
ไอ้บอสได้ยินมาแล้วชอบป่ะ
ไม่ลงตัวเอง
ใช่ไหมไม่แอบชอบผมแน่เลย
โคตรลงตัวเองอ่ะผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะหนูจะชอบใครก็ได้หนูไม่จำเป็นต้องชอบมันก็ได้นี่เอ่อ
เน แต่แต่ชอบคนพูดจีนได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่
บอส
จีนได้เหรอ
บอสพูดจีนโชว์หน่อยดิ
ฮะสี่จังหวะเสียใจเยอะเหรอ
อีกครั้งหนึ่ง ไหนเห็นไหม
ไม่ใช่แบบมันพูดก็ไม่รู้เรื่อง
แบบไหน พูดรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ชอบคนแบบไหนอีกอ่ะเธอไม่ใช่พูดจีนนะ
อ่ะชอบชอบแบบไหน
เล่นบาส
บอส
โอ้
ชอบแบบไหนอีก
ผมสีอะไรผมสีอะไร
ตัวสูง
ตัวสูง
ใช่
เยอะเยอะเยอะ